สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้กสิพาทุกคนมาเฮ็ดไอ้น้ำแตงโมปั่นเนาะจ้าเป็นการเฮ็ดครั้งแรกเนาะพอดีกับเบิ่งสูตรมาใน อินเทอร์เน็ตนำเนาะจ้าแล้วก็มีน้องๆพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นบอกว่า มีแตงโมก็ลองปั่นเบิ่งเนาะจ้าก็เลยสิลองเฮ็ดน้ำแตงโมปั่น ส่วนผสมก็สิมีแตงโมเนาะจ้า อันนี้ก็เป็น มะนาวดองน้ำผึ้งเนาะหรือน้ำผึ้งผสมมะนาวเนาะจ้าอันนี้ก็สิเป็นน้ำแข็ง สิเอามาปั่นร่วมกันในสูตรของอาจารย์ที่อ่านเจอในอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะ แล้วก็สิมาบอกประโยชน์ต่างๆของแตงโม มีประโยชน์หลายอย่างเลยจ้ะแล้วก็เพิ่งมารู้ก็เลยสิลองมาเฮ็ดเพื่อสุขภาพเบิ่งเนาะจ้ะ แตงโมใส่มือเลยเด้อจ้ะเพราะว่าเฮ็ดเองกินเอง บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ ใส่ลงไปเลยเอาเม็ดออกบางส่วนเนาะจ้ะบ่ได้ทั้งหมด บางส่วน แตงโมแช่เย็นๆเนาะ น้ำแข็ง มีอยู่แค่นี้จ้ะ <laughs> มีอยู่แค่นี้ก็ใส่ไปซ้ำ น้ำผึ้งผสมมะนาวอันนี้มีประโยชน์เนาะจ้ะ ประโยชน์เดี๋ยวสิมา เว้าให้ฟัง อีกทีหนึ่งเนาะ ไหนปิดยังไง ไผมักผลไม้อันใดก็ใส่ลงไปเนาะจ้ะ อันนี้ลองเทื่อแรกก่อน ก็สิใส่เท่าที่มีอันที่จริง ใส่มะเขือเทศเนาะก็สิดีต่อผิวพรรณเนาะจ้ะ อันนี้ใส่น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งก็สิดีสำหรับการขับถ่ายเนาะ แล้วก็แตงโมนี่ก็สิดีสำหรับเพื่อให้สดชื่น ต้านอนุมูลอิสระ ผู้ใดที่ อะไรนะ บ่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศ <laughs> ใช้เปลือกแตงโมได้ด้วยจ้ะ ในตำราว่า เปลือกแตงโม สีซอย อ่ะ มาเบิ่งว่าสิออกรสชาติเป็นยังไงเนาะ มีน้ำแข็งอยู่นิดเดียวจ้ะก็เลย ใส่แค่พอเย็น แตงโมปั่นเนาะจ้ะเป็นการเฮ็ดเทื่อแรกเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดเท่าที่มีอยู่ที่บ้านตอนนี้ อีกสูตรหนึ่งก็อยากลองอยู่จ้ะใส่นมข้นหรือนมจืดก็ได้เนาะนมสดก็ได้ มีอยู่จ้ะแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเฮ็ดเนาะไว้เฮ็ดมื้อหน้า มื้อนี้ก็ลองเฮ็ดส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะก็สิออกมาประมาณนี้ สีสวยดีเนาะเดี๋ยวมาชิมกันจ้ะว่ารสชาติเป็นจั่งใด น้ำแตงโมมีแต่คนบอกว่าพี่สาวเฮ็ดแตงโมปั่น ก็เลยสิลองเบิ่งเนาะจ้ะ ก็เลยไปอ่านประโยชน์ของแตงโม แตงโมปั่นนะหรือน้ำแตงโมในอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็บังเอิญไปเจอที่น่าสนใจเนาะจ้ะก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง
น้ำแตงโมปั่นผสมมะนาวแล้วก็น้ำผึ้ง ก็สิมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างเนาะจ้ะเพราะว่ามีสารไลโคปีนก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนาะชะลอความแก่ช่วยให้ผิวพรรณสวยจ้ะแล้วก็มีวิตามินซีวิตามินเอช่วยในระบบขับถ่ายเนาะจ้ะล้างลำไส้เพราะว่ามีไฟเบอร์หลาย ส่วนเปลือกแตงโมนั่นก็สิมีกรดซิทรูลีเนาะจ้ะ ก็สิช่วยให้ ป้องกันโรคมะเร็งเนาะแล้วก็เพิ่มอารมณ์ทางเพศช่วยเพิ่มพลังงานหลังจากออกกำลังกายเนาะจ้ะก็ช่วยลดน้ำหนักเพราะว่าช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นเนาะจ้ะช่วยขยายหลอดเลือดเนาะจ้ะ
อันนี้ บ่ค่อยได้รสชาติของแตงโมปานใด แต่ว่า ชอบกินฟองๆมัน <laughs> นุ่มๆนี่ บ่ได้รสชาติของแตงโมแต่ว่าสิไปเน้นรสชาติของ มะนาวผสมน้ำผึ้งเนาะจ้ะพอดีใส่หลายเกินไปจักหน่อย ก็สิได้รสชาติของน้ำผึ้งมะนาวเนาะ แซ่บๆ เสียดายมีน้ำแข็งนิดเดียว ก็เลยได้ใส่น้ำแข็งแค่นิดเดียว มันบ่แม่นช้อนเนาะคันเป็นช้อน ตักกินได้ ช้อนที่เป็นทั้งช้อนทั้งหลอดที่ในร้านเขามีให้เนาะจ้ะอันนี้ก็ แซ่บดี เดี๋ยวมื้อหน้าสิลองแบบใหม่ให้มันเป็นสมูทตี้เนาะแล้วก็ ใส่น้ำแข็งหลายๆลองแบบใส่นมข้นนมจืดลองเบิ่ง เปลือกขาวๆมันเนี่ยจ้ะ อุ้ย เป็นฮอยแข้วกัด <laughs> เปลือกของแตงโมเนาะ เปลือกขาวๆมันนี่ มีประโยชน์ อาจารย์เพิ่นบอกว่า ของคุณหมอพรเทพมั้ง เพิ่นบอกว่า ช่วยเรื่องของอารมณ์ทางเพศเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากมีอารมณ์ทางเพศก็กินบำรุงหลายๆเด้อ เปลือกแตงโม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบแค่นี้นะจ้า ไม่ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบแค่นี้นะจ้าก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำแน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เหลืออีกแก้วหนึ่ง สวยดี สีสวยเนาะ เสื้อกะแตงโมบ่ท่านี่ ไปเจออยู่ H&M เนาะจ้ะ ก็เลยซื้อมาเสื้อน้ำแตงโม อันนี้สวยดี อีกแก้วหนึ่ง